พวกผมจะสร้างซุ้มประตู ทางวัดยังปัจจัยยังไม่เยอะ ก็เลยจะขอร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพสร้างซุ้มประตู ก็คุยกันกับแกก็เลยถามแกบอกว่าเออผมก็ทำ เป็นพวกวิหารพวกศาลาพวกโบสถ์ ผมก็เลยขออนุญาตถามแกว่าถ้าสมมุติเนาะแบบแปลนผมมีรูปอยู่นั่นผมเลยถามว่า ถ้าทำอย่างนี้งบประมาณค่าช่างจะเท่าไหร่ แกก็เลยบอกผมว่าโอ้ ค่าช่างจะแพงอยู่แกว่าอย่างนั้นเนาะ ก็คุยกันก็ สัพเพเหระกันไปจบไปผมก็ไม่นึกว่าแกจะได้มาสร้าง <laughs> แล้วทีนี้ก็มีช่างอีกหลายๆช่างเนาะหลายๆทีมงานที่เข้ามา แต่ก็ถูกปฏิเสธไป พอดีวันนั้นกำนันไปเรียกผม ให้ลงมาเซ็นสัญญา ทำซุ้มประตู ผมก็นึกว่าเป็นช่างกลุ่มอื่นเนาะ แต่ยังคิดคิดถึงแกอยู่ว่าเออช่างคนนั้นน่าจะเก่งผมคิดงี้เนาะ แต่พอลงมามาถึงที่เซ็นสัญญากันมาถึงไอ้กุฏใหญ่ของไอ้พระครูดอนสันติคุณเจ้าอาวาสเนาะ ก็มาเห็นแกเอ้า <laughs> ไปไงมาไง แกก็เลยบอกว่าจะมาเซ็นสัญญาซุ้มประตู ผมก็เลยว่าเนี่ย พอดีวันนั้นเซ็นกันเสร็จ แฟนแกก็เลยบอกว่าปู่ไปเรียกมาสร้าง เนาะ เนี่ยผมก็ไม่นึกว่าจะได้ช่างถึงขนาดนั้นเพราะว่าปัจจัยพวกเราไม่เยอะเนาะตอนนั้น ทีนี้แกก็เข้ามาทำให้เออฝีมือก็ดีอยู่ กำลังเนาะทางวัดเรากำลัง สร้างใกล้จะเสร็จแล้วละ ก็ผมก็คุยกันกับทีมงานของไอ้ผู้ช่วย ของคณะกรรมการไว้ว่า อาจจะเนี่ยจะจะจะเปิดให้ เป็นเจ้าภาพฉัตรเนาะฉัตรเก้าชั้น ใส่บนซุ้มประตู จะเป็นบุญงานบุญกฐินสามัคคีนี่แหละ คุยคุยกันไว้อยู่แต่ยังไม่ได้วัน เนาะเดี๋ยวจะแจ้งไปทางเพจวัดทางอะไร ให้ทราบเนาะถ้าได้กำหนดวันละ ตรงนี้จะเป็น ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ เนาะ
มีอะไรมั่งเลยนะ
แต่ ฮะ
ในนั้นมีอะไรมั่งครับ
ก็มี พระประธานองค์ใหญ่แล้วก็มีปู่ดู ปู่ทวด เนาะหลวงพ่อโสธรพุทธโสธรอย่างนี้
อืม
องค์เล็กองค์เล็กเนาะ
อืมครับ
ทางคณะเจ้าภาพท่านจะมาถวายไว้ก่อนเยอะ ขึ้นดูไหม เชิญไปดูข้างบนเนาะ ตรงนี้เป็นจุดใหญ่เนาะที่ท่านญาติธรรมเข้ามาแล้วก็จะมากราบไหว้พระประธาน กราบไหว้หลวงปู่ดูเนาะ หลวงปู่ดูปู่ทวด แล้วก็ องค์กลางนี่ก็พุทธโสธร ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ญาติธรรม ท่านนำมาถวาย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าชาวบ้านเราจะไปเรียกร้องชาวบ้านว่าจะทำนั้นทำนี้ไม่ไม่ใช่ บางวันมา เห็นญาติธรรมเต็มลานวัดถามว่าไปอะไรท่านบอกว่าเออมาถวายนะมาถวายนี้ เนาะ
อืม
เพราะเป็นปู่ย่าท่านจะเรียกลูกหลานของท่านมา ในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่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 ใช่ว่าเราจะกำหนดขึ้นเองไม่ใช่ นี่ก็ยังอยู่ของ คุณหมอคิดนี่ก็ของแกจะเหลืออยู่ เพราะตอนนั้นวันสมโภชแกขออนุญาตสร้างเหรียญแล้วก็ทำเป็นวิหาร เนาะถวายก็อยู่ข้างนอกนะเป็นวิหาร จะเหลือ
อ๋อจริง
เจดีย์สององค์ เนาะของคุณหมอ ของเลยสายพระอาจารย์นิพนธ์จะเหลืออยู่เจดีย์สององค์กับวิหารใหญ่ ตามที่กันไว้
ก็เดี๋ยวก็ให้คุณมายาฝากแล้วกันใครผ่านไปผ่านมามากราบไหว้ได้ ทุกทุกวันเวลาตามไหนที่ท่านเปิดท่านก็
ครับก็ญาติธรรมนะครับทุกๆคณะทุกๆสายบุญที่ท่านจะเดินทาง ไปชะโนดเนาะ เราแวะจุดนี้นะครับวัดศรีดารามนี้ก่อน แล้วก็หรือจะท่านจะมาจากบ้านเชียงมาผ่านอำเภอทุ่งฝนออกมาทางทุ่งใหญ่ก็แวะมาวัดศรีดาราม จะเข้าไปทางพิบูลรักษ์จะไปเส้นของไอ้นาชุมแสงเข้าไปพิบูลรักษ์ไปโน่นก็ได้นะครับเพราะว่าวัดศรีดารามนี่อยู่จุดศูนย์กลาง ระหว่างถนนเส้นระหว่างไอ้หนองเม็กบันดุง นะครับถนนหมายเลข สองศูนย์เก้าหก เนาะ ของไอ้หนองเม็กบันดุงบันดุงหนองเม็กนี่บ้านคำธิดาจะอยู่หลัก กิโลเมตรที่สิบแปด สิบเก้าเนาะ เพราะสิบแปดจะอยู่ร้านไอ้ ก๋วยเตี๋ยวคุณนายของ ผู้ใหญ่หลา หลักที่กิโลเมตรที่สิบแปดจะอยู่นั่นหลักกิโลเมตรที่สิบเก้าจะอยู่บ้านของท่าน นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งใหญ่ นะ วัดศรีดารามจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสิบแปด สิบเก้า ถนนบ้านดุงหนองเม็กสี่สิบกิโล นะครับวัดศรีดารามจะอยู่ช่วงกลางๆแล้วก็ขอขอฝากไว้ นะครับญาติธรรมเดินทางเข้ามานี่ก็จะมา กราบไหว้ปู่ย่า ถ้าถ้าถึงวาระ เนาะ จะได้มา อย่างหลายๆเคสหลายๆท่านที่มาจากนครปฐม จากไอ้กระบี่ อย่างเงี้ย เนาะท่าน ก็ได้มาบนบานศาลกล่าวไว้แกก็มาแก้บนไปก็จากกระบี่จากหาดใหญ่ก็มี หลายๆเนาะ ขอฝากไว้ผมว่าหลายๆท่านแหละที่ที่เคยผ่าน เนาะก็ขอฝาก กำหนดการของทางวัดเราตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ จะเป็นกฐินใน ช่วง นะครับเป็นเจ้าภาพ สัตว์เนาะสัตว์เก้าชั้น ใส่บน ซุ้มประตูเนาะก็ขอฝากญาติธรรมไว้ นะครับไปผ่านไปผ่านมาแวะ วัดศรีดารามบ้านคำศรีดา ตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี นะครับกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าเพราะตรงนี้เป็นวังย่าศรีดาจันทร์ คำชะโนดเป็นย่าศรีปทุมมา สนมองค์ที่เจ็ดของปู่ศรีสุโธ ก็อยู่ที่ วังคำศรีดา นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ